ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลูกเราเป็นหมาหรือหมีนะครับผมวันนี้มากับคอนเทนต์ที่ว่าฟันน้ำนมลูกสุนัขหลุดสามารถทำให้น้องตายได้จริงๆใช่ไหมครับ ผมต้องตอบเลยว่าได้จริงๆครับแล้วก็วันนี้เกือบทำให้ผมได้สูญเสียลูกไปถ้าผมไม่ได้อยู่ณเหตุการณ์ตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะช่วยเขาได้ทันเนาะวันนี้ครับน้องได้กินข้าวมื้อเช้าเป็นปกติเนาะแต่พอหลังจากกินข้าวอะครับเขามีอาการก็คือมันไม่สามารถที่จะหายใจเข้าได้อาการก็คือ แล้วก็เอนตัวล้มลงไปเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับพอผมเปิดตาก็คือเหมือนตาดำอะครับกำลังจะลอยขึ้นไปเนาะสิ่งที่ผมคิดนะตอนนั้นเลยก็คือน่าจะมีอะไรติดคอสำลักอาหารหรือเปล่าคือในตอนนั้นคิดแค่แบบนั้นเลยเพราะว่าดูจากอาการแรกคือพยายามหายใจ แล้วมันไม่สามารถที่จะหายใจได้เนาะ สิ่งที่ผมทำก็คือล้วงช่วยน้องทุกอย่างจน กด pressure ทุกอย่างจนอันเนี้ยมันสำลักออกมาเนาะ แล้วอาการน้องก็ค่อยๆดีขึ้นก็คือตากลับมาเป็นเหมือนเดิมพอพูดเรียกชื่อเขาก็มีอาการเหมือนกระดิกหางเบาๆแล้วก็สามารถที่จะลุกขึ้นมานั่งได้ แต่พอให้เดินนะครับก็ยังมีเดินเซเซอยู่เนาะแล้วกดบริเวณเหงือกเหมือนเหงือกจะซีดๆเหมือนแบบ ขาดออกซิเจนไปช่วงหนึ่ง ก็อันเนี้ยครับมันเลยทำให้ผมอยากที่จะมาบอกว่าจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย น้องหมาเด็กเท่าที่ผมเลี้ยงมานะครับก็มีตัวเนี้ยตัวแรกที่เกิดขึ้นเนาะมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่เคยเกิดขึ้นหรือว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้แล้วก็อยากให้เจ้าของระมัดระวังอาการติดคอ สำลักพวกนี้ครับเราจะสังเกตอาการได้อย่างไรซึ่งอาการพวกนี้ครับมันจะเกิดมาจากเอ่อไม่ว่าจะเป็นกินข้าวเร็วเอ่อ การกินเศษกระดูกต่างๆการเล่นของแล้วไปติดหลอดลมหรือว่ากินขนมที่มันพองฟูอย่างเงี้ยครับพอเราพอเราโดนน้ำลายเนาะขนมมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นทำให้ไปติดหลอดลมเราสามารถที่จะสังเกตอาการของน้องได้ก็คือน้องจะพยายามหายใจเข้าอย่างที่หนึ่งเลยนะครับอย่างที่สองก็คือ เหมือนแบบเอ่อสติของเขาหรือว่าการ balance ตัวอย่างเงี้ยครับก็จะไม่สามารถที่จะบังคับตัวเองได้บางตัวมีการพยายามเกาหน้า เหมือนเหมือนเราพยายามจะเอาอะไรออกแต่คนเราเหมือนพอเราติดคอเราก็จะเอามือล้วงเข้าไปเนาะแต่น้องหมาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ก็เลยพยายามเกาหน้าเกาหน้าแบบเนี้ยครับผมอย่างที่สามก็คือบางทีเนี่ยพอมันพอมันมีอะไรเข้าไปค้างเยอะๆเนี่ยน้ำลายมันก็จะไหลออกมาเยอะด้วยเราจะช่วยเหลือน้องได้ทันอย่างไรซึ่งผมจะบอกเลยว่าถ้าเราพาไปหาคุณหมอพาไปฉุกเฉินแบบนี้ผมว่าน่าจะไม่ทันนะครับเจ้าของต้องช่วยเหลือน้องให้ทันเพราะว่า อาการแบบนี้ครับ มันมันเป็นแค่เสี้ยววินาทีจริงๆที่สามารถที่จะช่วยเหลือเด็กน้อยได้เนาะอย่างแรกเลยครับเราต้องเอ่อมีสติในการที่จะช่วยเหลือน้องในจุดตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างที่สองครับมือของเราครับมือที่ข้างไม่ถนัดนะครับผมจะเป็นมือซ้ายเนาะจับปากของน้องไว้นะครับปากบนของน้องไว้เนาะมือข้างที่ถนัดนะครับของผมเป็นมือขวาเนาะก็จะกดบริเวณลิ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะมองไปด้านในได้ใช่ไหมครับว่ามีอะไรติดบริเวณนั้นหรือเปล่าแล้วก็ใช้นิ้วชี้ของข้างที่ถนัดนะครับ ล้วงเข้าไปแล้วก็หยิบออกมานะครับผมซึ่งบางครั้งเนี่ย มันอาจจะไม่มีเพราะว่ามันอาจจะมุดอยู่ลงไป ซึ่งเด็กๆอะครับที่ผมช่วย น้องก็เหมือนควานหาแล้วไปไม่เจอครับผมเลยจำเป็นที่จะต้องใช้ pressure กดซึ่งวิธี pressure เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวเราตัดไปน้องคนนี้นะครับที่ตอนเช้าที่เกิดอาการ เอ่อ ฟันน้ำนมเนาะติดเข้าไปที่หลอดลมแล้วก็ไม่สามารถหายใจได้เนาะ เดี๋ยวอยากให้เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดพัดลมจะได้ยินเสียงว่า มันมีแรงดันออกมาจากตัวน้องจริงๆนะครับ อ่ะ ผมทำให้ดูก่อนนะครับ ดูนะครับว่าเขาหายใจอยู่มันจะมีแรงดันออกมานะครับ เห็นไหมครับแล้วผมทำซ้ำให้อีกที เห็นไหมครับ คือในต่างประเทศเนี่ยก็จะแนะนำให้ทำอย่างนี้เนาะใช้มือข้างที่ถนัดนะโอบรัดบริเวณ ท้องเนาะก็คือให้เอาซี่โครงเป็นหลักตรงนี้นะครับแล้วก็โอบรัดแล้วก็ให้กดตรงนี้เนาะ ตรงเนี้ย ถามว่ามีลมออกไหม เนี่ยก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แบบนี้ก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าใช้มือที่ข้างที่ถนัดนะครับลองตรงอกเนาะแล้วใช้ข้างมือที่ไม่ถนัดนะครับ วางไว้อยู่ ระหว่าง ขาหน้าทั้งสองข้างนะครับแล้วก็กดพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับ แรง pressure ที่มันออกมาเนี่ยจะแรงกว่าที่ผมทำแบบนี้ อันนี้ก็ออกเหมือนกันเนาะอันนี้ที่ต่างประเทศช่วยในการติดหลอดลมหรือว่าสำลักเกิดขึ้นนะครับ วิธีการเช็คหลังจากนี้ว่าน้องกลับมาเหมือนเดิมไหมอย่างแรกก็คือสายตาแววตาครับต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะการรับรู้อาจจะยังไม่ ไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีการตอบสนองคือเรียกชื่อเขาเขาก็เหมือนมองตาเราเนาะแล้วก็เหงือกครับผมซึ่งช่วงที่ไม่หายใจหรือว่าหยุดไม่สามารถได้รับออกซิเจนเนี่ยเหงือกเขาจะซีดครับ แต่พอน้องเริ่มกลับมาดีแล้วเนี่ย เหงือกเขาจะต้องเป็นสีชมพูมากขึ้นเนาะแต่น้องเชาเชาอะครับมันจะเป็นสีดำก็ดูยากหน่อยแต่ถ้าเป็นน้องหมาพันธุ์อื่นเนี่ยเหงือกเป็นสีชมพูมันก็จากซีดเนี่ยมันจะเริ่มกลับมาเป็นสีชมพูปกตินะครับผมก็ประมาณนี้ครับที่สามารถที่จะ สังเกตแล้วก็ดูได้ครับ